แต่ว่านะอ่าก่อนที่เราจะไปที่นั่นเราต้อง enchant trident rod ของเราก่อนงาน enchant relic เธอก็จะเอ่อ contribution ของเธอก็จะไรประโยชน์ Contribu- contribution แปลว่าช่วยเหลือนะทุกคน ไปกันเถอะ ไปกัน แบบช่วยเหลือแล้วแบบตอนจบไม่ได้อะไรแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มามินดี้มาเร็ว นี่ฟังนะ เราจะลงไปคนเดียวนะโอเคมินดี้เพราะว่าเดี๋ยวมันเปลืองเงินเธอหมายถึงเธอช่วยเรามาเยอะแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูว่าได้อะไร เออเธอลงมากับเราเถอะสำหรับคอนเทนต์ทุกคนจะได้เห็นเรา enchant ไง ลงมาเร็ว เดี๋ยวเธอก็ได้เงินกลับคืนมา
งั้นถ้าเกิดฉันไป enchant เธอต้องลงมาด้วยนะ เพื่อคอนเทนต์
เออเออได้ได้ได้หมายถึงเราก็ลงไปอยู่แล้วนี่
หมายถึงครั้งที่แล้วอะ
ไปไปไปกดเลย
เธอ
โอเคดีลตอนแรกนึกว่าหกร้อยบาท
ควินช์ขับ
ไปกันเถอะ
เธอควินช์ขับ
ลงกันเลยมินดิ ไปกันเถอะ มาเร็ว
ฉัน
เร็วมาเร็ว มาดูการเพราะจะได้อะไรอะ
มันมืดจังเลย
Roll wait for the loading screen นี่ไง
ร้องอะไรอีกแล้ว
นี่ไง Enchant Relic มาดูกันเพราะจะได้ enchant อะไรทุกคน
ว่า
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะทุกคน เพราะเราใช้เป็นชั่วโมงของชีวิตของเราเพื่อที่จะ grind เงินมานะทุกคน มาได้อะไร Storming เพิ่มโชค
เห็นไหมคุ้มตรงไหน
เพิ่มโชคไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนฝนตก ก็เท่ากับ ร้อยห้าสิบบวกเก้าสิบห้า ก็เท่ากับ ร้อยเก้าสิบห้า นี่
เธอซึ้งไหมที่ฉันช่วยเธอ
เออ มาแล้วไปแล้ว แต่ที่จริงพวกเราก็เปลืองเงินลงมาที่นี่นะ
อาย
เพราะว่าอยากรู้ป่ะอะไรที่เราอยากได้ Hasty เราไม่อยากได้แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่า King's Rod อะเรื่องเอ่อ lower speed อะแต่ไปกันเถอะดิมา มาดูกันเถอะ
เอออยากกินอันนี้
นี่มาเร็วมาดิ
อีก
เดี๋ยวรีบๆขึ้นเจ็ตสกีของเราแล้วพวกจะได้ไปกันนะเอาไปอยู่ครับ
เออทอดไข่
เออไปกันเร็วไปกันเร็ว
ทำไมอ่ะนะคุณ
มันนี่ไปกันเร็ว
แค่ ถามพ่อเรา
No eating right now we're doing kid
เฉยๆอีดิ้ง
ไปกันเร็วมันนี่ไปกันเร็ว มาเร็ว มาดูกัน
กุก
ไปพร้อมยังมินดี้เธอคิดว่าน้ำแข็งน่าจะละลายนะเพราะฝนตกอะ่ะ
น้ำแข็งเลย
ก็ที่ Northern Expedition ไงเธอจะปีนภูเขาน้ำแข็ง
อืม
แต่เราก็งงนะ
หรือว่าที่ตัวเธอ
มาทำไมมันชื่อภูเขาน้ำแข็งหมายถึงส่วนใหญ่มันก็น่าจะเรียกเป็น snow ส่วนมันก็น่าจะเรียกเป็น snow motion เออหมายถึงไม่ใช่ slow motion slow mountain ก็เธอทำลาย
Snowpoke Snowboard
momentum การพูดของเราทำให้เราลืมไงว่าเราจะพูดอะไรทำให้เราพูดไปอีกแนวหนึ่ง
อะไร
เอาไปเป็นเถอะทุกคนหลังจากคลิปที่แล้ว พวกเรานั้นก็ได้ Trident Rod มา ซึ่งมัน epic มาก ทุกคนต้องไปดูคลิปที่แล้ว แต่ว่า เราไม่รู้ว่าเหมือนมันยังมีคำในตัวเราที่เรายังอยากจะบอก แต่ว่าที่นี่ this is so sick อ่า นี่คลิปเพิ่งเริ่มเองจะ
อะไรเขายังไม่ได้ไป
ถึงแล้ว นี่ไงไปกันเร็ว เออไปแล้วไปแล้ว
เอ้าหายไปไหนเนี่ย
มันไม่รู้ว่าน่าจะ bug มั้งหรือว่า
<laughs>
warp มาที่ Northern Expedition ของจริงแล้วแต่ว่า นี่ไง อ๋อ เออ อันนี้คือทางเข้าของ Northern Expedition พร้อมยังไม่ได้ถึงว่าเราก็งงภูเขาอะไร
แต่เราเล่นเอ็กซ์บิชั่นก็อยู่ไป
เฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ มันมีไม้แท่งๆอะไรยาวๆอ่ะ นั่นมันน้ำแข็งนี่
อะไรยาวๆโอ๊ย
ส่วนปู โอ้โอ้ชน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 อ่าชน โอ้ย
อ๋อเร็วเกินเร็วเกินไง
เฮ้ย ช่วยด้วยเรือเรา
เออเร็ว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 
ไม่ได้มาช่วยเรือเรา เรือเรามันเราขยับหน้าจอ
เราจะช่วยยังไง กระโดดกระโดด
มันที่มันเล็กเกินเราถูก fling อะตกใจนึกว่ามีเอ่อระเบิดแต่ว่าดีนะที่ไม่มี sea mine แบนเฮบดีปะพร้อมยังที่นี่อะตื่นเต้นไหมไปกันเถอะที่นี่นะเออที่นี่ไม่ค่อยเออหนาว ที่จริง
หนาวเหรอ
น้ำแข็งก็ไม่ละลายนะ อยากรู้ป่ะทำไม น้ำมันเย็นไงเพราะว่าเราอยู่ที่น้ำแข็งไงมาคุยกับคนนี้กันเถอะดีมา
คนไหน
เอ้ย มีอันใหม่อ่ะ มันเรียกว่าอะไร อ๋อ refill refill warmth มั้ง Tiger พวก Aurora dances across the sky เขาน่าจะหมายถึงท้องฟ้า Aurora Borealis มั้งแต่ว่าแบนเหิมดิ อ๋ออ๋อไม่ไม่ผิดทางดีไป ทุกคน hype มากเราปีนขึ้นมา
ให้เพิ่มให้ให้ เอ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวเขาดิ
Hiker หนึ่งเนี่ยเราเจอเงาใหญ่ ๆ ที่อยู่บน summit มันน่า มันใหญ่เกินที่จะเป็นหมีเฮ้ยหรือว่าปลามีแขนมีมืออะนี่ทางนี้แล้ว
เออ เออ
เออทางไหนต่อ ทางนี้มั้ง ไปกัน แล้วอยากรู้ตกปลาที่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ไงเข้ามาผิดทาง กระโดดลงมาเร็ว ไปกันเร็ว
ทำไมต้องทำเสียงกลางด้วย
bro อันนี้คือที่ตกปลาสำหรับ beginners มาเร็ว เออไหนๆเรา discover ที่ใหม่แล้วว่ามาดูกันไหม Bestiary ของที่เนี่ย เออมันไม่โชว์ขึ้นมาเลยอ่ะอ๋อนี่ไง
ยกว นะคงอืม
bro เธอ เออเอามาเร็ว ดีนะที่ไม่มี sea mine นะ มาคุยกับคนนี้แล้ว คนนี้น่าจะหนาวตายอ่ะ นั่งอยู่บนน้ำแข็งอ่ะ เนี่ย เราไม่เออตอนนี้กับตอนนั้นอ่ะ เราเจอ กระซิบของสิ่งอะไร เราไม่รู้ว่า creepy อ่ะมันถึงดิเราไม่รู้ว่าเหมือนเกมเอ่อนี้พยายามจะสื่อถึงว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างบนใหญ่ๆอ่ะ แต่ว่าในการไปด่านต่อไปอุ้ยดูที่เนี่ย มันไอเกมปีนภูเขาน้ำแข็งอันนั้นเลย แต่แค่แบบตื่นเต้น hype กว่า มันไอเกม
ไม่ที่มันหมายความว่า fish อะเพราะว่าอี เออไอไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้นไม้ fish เหรอ ไม่มินดี้ดูทางไปหน่อย bro เธอต้องทุกคนอย่าลืมนะ ถ้าเกิดทุกคนปีนภูเขาในเกมหรือในชีวิตจริง ทุกคนต้องระวังด้วยนะ ไม่งั้นทุกคนก็จะตกเหมือนมินดี้ นี่คือตัวอย่างแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน
น่ากลัว
bro เธอต้องเดินกลับไปใหม่หมดเลยอ่ะ bro เราไม่ได้รู้สึกเศร้าที่เธอโหลดเรารู้สึกเศร้าที่เธอเปลืองเวลา
โอ๊ย อะไรเนี่ย
บอเธอลงไปว่ายเร็วกว่านะ เพราะว่าเธอมี flippers ไงมันมี speed boost ง่ายๆ ไม่แปล oxygen refill ตอน bro เธอ เธอกินเวลาไปห้าสิบนาทีของคลิปเนี้ย
ห้าสิบนาทีเลยเหรอ
เออ คลิปนี้หกเฮ้ยหกสิบนาทีแล้ว
น่าจะ น่าจะยี่สิบวินะ
คลิปนี้หกสิบนาทีแล้ว
หกนาท
ใกล้เจ็ดสิบนาทีแล้ว
ี หกนาที
bro แค่บอกว่าเธอ slow มาเร็วเนี่ยเจ็ตสกีเราอยู่ตั้งไกล
You said like you cool.
no bro ทุกคนเราไม่เข้าใจน้องเราชอบพูดว่า acte acte เราไม่รู้เหมือนกันเอาแม่เรามันดีมาแล้ว เราอยากให้น้ำแข็งพวกนี้มันน่าจะเย็นจริง
น้องเรา
ๆ เลยนะ เราอยากกินน้ำเออน้ำจากขั้วโลกเหนือมาเร็วมาเร็ว
เนี่ยเหรอครัวเรา
ก็เราหมายถึงมันเย็นโอเคมาแล้ว เราสักกลับมาตรงนี้ ดูทางด้วยนะเด้ Don't yaps นี่แหละทำไมเราไม่อยากปิ้งมามาถึงที่นี่ เรารู้ว่าจะเกิดอะไรไม่ดี มาเร็วปีนภูเขาพวกนี้ขึ้นมาเร็ว ชี
Watch the way โอเค อันนี้ถึงที่ไหนแล้วเนี่ย
นี่น่าจะเป็นเอ่อที่แรกนะแคมป์แรก ดูมีที่ตกปลาในนั้นด้วยอ่ะ ดูดิ just appreciate ว่าที่เนี่ยสวยแค่ไหนมาเร็ว
อ๋อ เข้าไปไม่ได้ด้วย
นี่มาเร็ว
ไอซี
เออ
ไอซี
นี่มาเร็วมันนี่มาเร็วดูมันนี่มา มีภูเขาน้ำแข็งอะเกมนี้มันเหมือนไอเกมนั้นมันเรียกว่าอะไรนะเกมนั้นอะไอเกมปีนภูเขาเออน้ำแข็งอะมันเหมือนเกมนั้นนะปีนภูเขาน้ำแข็งแต่แค่แบบ เออเกมนี้แบบ
อะไรอ่ะ ฟอโซ่อะไรอ่ะ
มีตกปลา Hikers have a strange artifact in ice อ๋อ อ๋อหรือว่าต้องใช้ต้องใช้ artifact นี้เพื่อปลดล็อกเออที่ตกปลาหรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นเราเห็น Elite มันมีแบบต้องใช้
เออ
artifact สี่อันอะไรแบบเนี้ย
อะไร อ๋อ หรือว่าต้องเอาอะไรมาทุบมันออกมา
นี่มันเกมตกปลาเธอต้องตกปลาฮีเตอร์ขึ้นมามั้ง มันถึงจะละลายมาเร็ว เราปีนขึ้นมา เราไม่รู้ว่าปลาพวกนี้มาจากทะเลหรือเปล่า แล้วก็มินดี้เธอคิดว่าปลาปลาจากที่นี่น่าจะ เออปลาที่นี่ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากทะเล แล้วก็เออมี mutation น้ำแข็งเธอคิดป่ะ
อืม
นี่ไงที่ตกปลาสำหรับเธอ noobs มาแล้วมาแล้ว
ไหน ที่ตกปลาไหน
นี่ไงอันนี้ที่ตกปลาเริ่มต้นแต่อะไรอยู่ข้างหลังอะ
ที่ตกปลาหมายถึงบ่อเหรอ
ก็ที่นี่สามารถตกปลาได้
บ่อ ตกปลา
มาเธอมาตกปลาตรงนี้กัน มาดูกัน
ทำไมมันลอยอ่ะ
มา test ว่า Trident Rod มีอะไรบ้าง ไม่มันคือ มาเร็วมาตกกัน ได้แล้วได้แล้วมาถึง เออเราได้ storming อะมามาดูกัน default Trident เป็นไงบ้าง เราอยากรู้มาก hype หรือเปล่า
ใคร
Control ก็ธรรมดาแต่ว่าเอ้ยมี slash ด้วยอ่ะ โคตรชอบอ่ะ
อะไรจะห้อยเฮีย
Easy เฮ้ย
นั้นอีกอะ
เราได้อันนี้ เราได้ anchovy อ่ะ
โอ้ยเท่มากเลยอะ
เราได้ anchovy แบบ mutation อ่ะ เราได้แบบเธอดูปะล่ะ mutation ปลาเราเป็นอะไร
สวยมากเลยอะ
Atlantean Ice Anchovy แล้วเธอไม่รับป่ะกดรับอ่ะ
ทำไม
bro อยู่เฉยๆ ที่จริงน่าจะชวนอาร์ตี้มาเล่นด้วยนะแต่อาร์ตี้เขาอยู่ อ่ะกด yes อาร์ตี้บอกว่าจะไม่เล่น fish เพราะว่าเออขี้เกียจเออเธอโชว์ทุกคนดิเพราะว่าขี้เกียจฟาร์ม แต่ว่าอัปเดตนี้มัน hype มากเลยนะ แบบอาร์ตี้เขาไม่รู้ว่าอัปเดตนี้สนุกแค่ไหนเนี่ยไม่ได้แล้วเออ Bestiary มันอยู่ไหนอ่ะ เราไม่เห็นอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง แอนโชวีแอนโชวี
มาถึง Bestiary นะไม่ได้ มันก็แค่ anchovy ที่มี mutation น้ำแข็งอะตอนแรกเรานึกว่ามันจะอยู่ในบล็อกน้ำแข็งนะ ไปกันเถอะมินดี้ เออไปตกปลาแถวแถวด่านต่อไปกันไหมเพราะว่ามันเหมือนต้องจ่ายเงินเพื่อไปด่านต่อไปอะไรเนี่ยแหละ จะมี barrier กั้นมามีเงินโผล่ขึ้นมา ทุกคน อ๋อแล้วเรามีอะไรจะบอก ต่อไปนี้นั้นจะมีที่ตกปลาที่ต้องใช้เวลน้อยลง แล้ว mainly เออหรือไม่มีเราไม่รู้ แต่ mainly นั้นจะมีที่ตกปลาที่ต้องทำ puzzle เธอดูวิวดิสวยปะ อ๋อที่ตกปลาที่ต้องทำ
ว้าวซ่า
puzzle ทุกคนแล้วก็
ดูข้างล่างดิ ใครตกลงไปตายแน่
เออแล้วก็ จ่ายเงินหมายถึงเงินในเกมนะไม่ใช่ Robux
แล้วดิมันจะช่วยอะไรอ่ะ ดูดิ ดูดิ
จ่าย in game coins นะ
อุ้ยมันช่วยอ่ะ
นี่มาแล้วกระโดดขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาลงมามากกว่า
มาหนึ่งมันก็ยังขึ้นต่อไปเรื่อยๆอะนะนี่ ก็เร็ว ที่นี่โคตรสวยแล้วโชว์วิวดิ โอ้ตกใจนึกว่าหินลอย นะทุกคน
แปลกๆนะ
อัปเดตนี้ออกมาเร็วได้ยังไงแบบเราไม่เข้าใจแบบ
เฮ้ย
ทุกคนนึกดูดิ
อ๋ออ๋อน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
ถ้าเกิด ถ้า ตัวอะไร เออโยนน้ำแข็งมาถึงตรงนี้ อ๋อตอนแรกนึกว่า ตอนแรกเรานึกว่าแบบมีสัตว์ประหลาด
หรือว่าฟอสซิล
เรานึกว่ามีสัตว์ประหลาดอะไรทำลายน้ำแข็งส่วนหนึ่งแล้วก็โยนมาตรงนี้
เรานึกว่าฟอสซิล
แล้วเออน่าจะเป็นน้ำแข็งที่ตกลงมาจากขั้นบน
แต่ว่ามัน
น้ำแข็งที่ตกลงมาจากขั้นบน
อ๋อเรารู้แล้ว อันนี้น่าจะเกี่ยวข้องอะไรเป็นฟอสซิลนี่แหละ เพราะว่า มันไม่เห็นมีอะไรแบบนี้
นึกดูดิ นึกดูดิถ้าเกิด
แถวๆนี้เลย
ถ้าเกิด Blox Fruits จะทำอัปเดตภูเขาน้ำแข็งน่าจะประมาณหนึ่งปีอะ
ไปยังไงวะ
จะคิดว่า โอ้โอ หาทางอ้อมเปล่าเออ <laughs> คนนี้คือแบบอุ้ย คนนี้เขามี เออเออมันเรียกว่าอะไรนะ celebrity level หมายถึง เออหมายถึงแบบ
อะไร
หกหกอะ exclusive อะ เอ่อ exclusive deluxe
มาตกปลาตรงนี้กัน
ไปยังไงอะ ตกปลาเอาปลาลงหรือไงก็มีจริง
ปลาลมปลาเริ่มอะไร
แต่ว่าเทคนิคก็ไม่ได้ตกปลาลง
เอ้ยกระโดดลงไม้พุ่มไม้ไป
ต้องใช้ถุงไง ไม่ไม่ไม่ต้องใช้ที่ตกปลาที่มีเอ่อ ถุงลมไง
อุ๊ย แล้วเขาเห็นเรากระโดดแล้วเขาก็ตกลงไป
กระโดดไปยังไงอะ
ไป
ไม่ไม่
<laughs>
เสียงเสียงมินดี้กลับมากลับมา ต้องหาก่อนมันมีปุ่มอะไรไหมอะ
ปุ่มปุ่มอะไร
เฮ้ยเนี่ย ดู
เฮ้ย
Find me มาเร็วมาเร็วมันน่าจะ
เฮ้ย
first person นะมินดี้เทิงเอ่อเทิงอยู่ตรงเนี้ย ก็ดูดูเราเดินเข้ามา ตึงตึง หน้าหน้าของเธอน่าจะน่ากลัวกว่านะ หน้าของเธอ jump scare มากไปทำมินดี้ ไม่อยากกระโดดลงไปนะมันอาจจะดูหรอกดูคนนั้นยังกระโดดอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
เสียว
กระโดดอยู่ข้างล่าง ป้ากลับไปที่เดิมกันเถอะ
เสียวเท้าเสียวเธอไปหมดเลย
ดูบอกว่าตอนนี้เพิ่งตกปลา anchovies ไปก่อนนะ Trident Rod นั้นเออเราดีมาก ตอนแรกเรากำลังจะพูดอยู่เลยว่า bruh common แต่ มันคือปลาตัวใหม่
เบื่อเบื่อ
bro เราตกลงมา กระโดดลงมาเลยมินดี้เพราะน่าจะใช้ผิดทางอะกระโดดลงมาเลยมินดี้ กระโดดลงมาเลยมินดี้เพราะใช้ผิดทางมั้ง หมายถึงมันก็ต้องมี puzzle เยอะนะ
มันมีฟัสโซ่เกมตกปลานะ
อ่ามี
ฉันไม่รู้นะว่ามันจะมีอะไร
อ๋อนี่ไงพวกไปผิดทาง เบอร์อ๋ออ๋อ
ว่ามันต้องไปคุยกับใครบางคน
อ๋อเออถูกทางแล้วแต่ว่าทางนี้มินดี้ดู น่าจะต้องสำรวจด่านตรงนั้นมั้ง เนี่ย
อ๋อตามตามตามเอ่อบันไดไปดิ
ต้องสำ ลองใหม่อ่ะอ๋อลองใหม่ปะล่ะแบนไหม
เฮ้ยขึ้นน้ำแข็งกันป่ะ
ดิมนี่ตรงนี้ สวัสดีมินดี้ว่าไงฮัลโหล
สวัสดี
เอาเรา slash e wave เธอเห็นไหมตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ slash e wave ฮัลโหลไปแล้ว
มันไม่มีแบบบายหรืออะไรหรอก
ทุกคนมันจะ tricky กว่าที่พวกเราคิด กระโดดขึ้นมา เดี๋ยวมันจะมีทางลงไปต้องระวังด้วยนะ อย่ากระโดดลงไปเกินนะมินดี้
ทำไมมันถึงเสียว
เราอยู่ตรงนี้หยุดหยุดหยุด
ตุด
อ๋อเออตรงนี้กระโดดขึ้นไปได้ปะ Bro help me อย่ามินดี้ ผิดทางอ่ะ เออลองลองไปเถอะลองไปเถอะ มีทางเดิม
เอ้ยนี่มันทางเดิม
โลโลแต่ว่าแบบลองไปเถอะตกลงมาแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวค่อยกลับไปกระโดดตรงนั้นก็ได้แต่ว่า ไปยังไงอ่ะ
อ๋อตาม อ๋อหรือว่าไปขึ้นภูเขานั้น
ดูเหมือนว่าเกมจะทำให้ยากๆคนจะได้ไม่ progress เร็วบนภูเขานะเป็นไงอ๋อหรือว่ามันต้องมีอะไรทำกับเศษน้ำแข็งอะมันร่วงลงไปหรือเปล่า
ทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยนั่นมันหน้าอะไรเอ้ยเกือบหล่นเลยอะพี่นี่อย่า jump scare เราด
jump scare jump scare แล้ว
ิ ดูหน้าเธอก่อน นี่มาเร็วนี่ไง อ๋อรู้ว่าต้องลองกระโดดเอา
เห็นซิกมาเลยเนี่ย
ลองกระโดดเอาเออตกลงมา เธอต้องลองกระโดดอ่ะมันดิ
ฉันเห็นนะ
อ๋อ glider
หวานเกิน
glider
อะไรอ่ะ
ใช่ ตอนแรก ตอนแรกเรานึกว่าเราต้องใช้ glider ถึงจะเอา trident rod ได้อะ ตอนแรกเรานึกว่าแบบต้องปีนแบบแพลตฟอร์มหิน แล้วก็ใช้ glider ถึงจะได้ trident rod ได้ แต่ว่าดูเหมือนว่า
Glider
glider จะสำคัญมากเลยนะ ตามนี้กลับไปซื้อ glider กันเถอะ
Glider อะไร
ก็ glider เนี่ยชื่อก็ชื่อ glider อัน jet ski อันไหนของเราอะ
Glider ก็นั้นของเธอไง
ทำไม
อ่ะ
ไม่มันมีอยู่ของหลายคนอะ อ๋อนี่ของคนอื่น ของเราปะ ไม่ใช่เห็นไหมอ๋อนี่ไงตรงหินตรงเนี้ย corner sad อะ ดูมันอยู่ตรงมุมอะมันโคตร sad มากเลย jet ski เราอะ ใช่ปะ
ทัดใคร
เตรึงถูกต้อง กินแล้วโอเคมาเอาคนนั้นซูมมากเลย เอาแฟนเถอะเด้มาแล้ว โอเคปะต้องกลับไปเอ่อไปที่ Roslit Bay ไปซื้อ glider ไปกันเลย เราเหมือนว่าต้องไปที่หินอันนั้นอีกนะ เพื่อที่จะ exit รู้ป่ะตอนแรกเรานึกว่ามันเป็นมินิเกมหรืออะไร เมื่อเราได้ยิน Northern Expedition ตอนแรกเราก็นึกว่า
มาเป็นเด็ก
warp ไปอีกที่หนึ่งซึ่งเราก็คิดถูกด้วยไม่นึกว่าเป็นเกาะไง นึกว่า warp ไปอีกที่หนึ่ง
ก็ใช่ไง โอ้ย
โอ้โอ
โอ้ยคนละด้านนะไป
ไปไกลเกินจนแหละนี่ไง exit of the expedition แล้วรู้ expedition นี้ต้องมี required items เยอะกว่าที่เราคิด อ๋อ รู้แล้วในการ คือมันจะไม่มี เอ่อ ประตูอะไรมันล็อก เราต้องแบบจ่ายหนึ่งแสนบาท in game currency เอ้ยจ่ายหนึ่งแสนเหรียญเพื่อที่จะไปด่านต่อไปแบบนั้น มันจะมีพวก item ที่แพงๆ แต่ช่วยพวกเราใน expedition ตอนแรกเรานึกว่าจะเหมือนเพจซิมที่แบบ
อืม
มี barrier ป้องกัน มี barrier
ไปดิ
มี barrier ป้องกันแบบต้องจ่ายหนึ่งแสนบาทถึงจะ ทำลาย barrier เนี้ยเธอเข้าใจปะ
ไม่หรอก
แต่ว่าอันนั้นก็กาวไปหน่อยแต่ว่ามันต้อง item จะ assist ในการไปสู่ขั้นบนของภูเขา ซึ่งทุกคนอาจจะงง มินดี้ทำไมมินดี้เวลน้อย มินดี้ไม่ไปฟาร์มสักทีอ่ะ
เยอะ
ทุกคนก็พูดถูก มินดี้ไม่ยอมไปฟาร์มสักที อย่างที่หนึ่งก็เพราะว่า
ชัด เยอะ
มินดี้นั้น lazy
เยอะ
อย่างที่สองก็คือในคลิปนี้นั้น เพื่อจะช่วยมินดี้แข็งแรงขึ้นด้วย โดยการให้มินดี้นั้น progress ในภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งมินดี้นั้นจะเรียกว่ามือใหม่ก็ได้อะหมายถึงมินดี้ก็ใช้ที่ตกปลากากอยู่อะ
วิวใหม่
หรือว่าเธอเข้ามา
แต่ฉันรู้ทุกอย่าง
หรือ หรือว่าเธอเออเข้ามาในเกมนี้นานแล้วแต่ว่า
มือใหม่มือใหม่อะ
จะเรียกเธอว่าเป็น noob ก็ได้อะ
ช
ซึ่งพอัจะดูว่า
ด
noob มินดี้นั้นสามารถ progress ใน Northern Expedition หรือเปล่า แล้วการ progress เป็นมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกมใน Northern Expedition นั้นจะ worth it หรือเปล่า ซึ่งมินดี้นั้นเขาเป็น noob นะทุกคน not gonna lie แล้วเราก็จะแล้วเราก็จะดูว่า
ชัด
progress อยู่ในทะเลนี้ หรือว่า progress อยู่ใน Northern Expedition นั้นดีกว่าสำหรับมือใหม่ทุกคนแล้วตอนจบคลิปของนี้ก็นั้นก็จะให้รีวิวกัน แต่ว่าตอนนี้มินดี้มาแล้วรถน้ำมันแสงของ The Skin Crate หรือว่าถูกต้องแล้วเร็ว
เอ้ยน้องคุณมันเอ้ยเอ้ยเจอ candy cane
มินดี้มาแล้ว
หยิบ candy cane อ๋อรู้แล้วหยิบ candy cane
นี่เราจะลองตกปลาตรงนี้นะ ตอนแรกตอนที่เราได้ Ice Anchovy อ่ะ เราจะบอกว่า bruh common แต่เราพูดไม่ได้เพราะมันดีเกิน นี่มาดูกันเราจะได้ตำนานหรือเปล่าหมายถึงเรามีที่ตกปลาดีอะนะ แบบที่ตกปลา mid game มาดูกัน ซึ่งทุกคนเราแนะนำให้ดู part สองของคลิปนี้ให้มาถึง part สองของ Northern Expedition แล้วก็เออเออเพราะว่ามันสนุกมากเป็น continuation แต่ว่ามาดูกันเราได้อะไร มินดี้อย่าอย่าตกอย่าตกเปลืองเวลามาดูเราดู เธอเตี้ยเกินแต่ว่ามามาดูกัน King's Rod มันเออที่ตกปลาเล้ง
อันนี้อะไรหวานแล้วนะอะไรนะ
ของเธอมันคือไม่รู้
อันนี้หวาน
ไม่รู้แล้วเราได้
เนี่ย
ไม่รู้ แต่ว่า แต่ว่ามันน่าจะมีคลิป มันน่าจะมียูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ทำดีกว่าที่เราคิด
ขอดูหน่อย First cat
Bruh
เอามาให้เรา
Atlantean Squid แต่ว่ามินดี้ตามเรามาก่อนมามามา Little Squid จะเป็นเพื่อนของเราแต่ว่ามินดี้มาเร็วตรงเนี้ย glider
ไปเลย
เก้าร้อยบาท เหมือนแบบเธอเสียเงินแต่เงินเธอไม่หมดสักทีอะมาเร็วมินดี้มาซื้อแล้ว ตอนแรก glider นั้นมีไรประโยชน์มากเลยนะทุกคนเร็ว
กดอะไรอ่ะ
เร็วซื้อยังอะเอามา equip ในบาร์โอเค ไปติดตามคลิปต่อไปนะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ใช่ glider อ่ะมินดี้
เดี๋ยวก่อน
Man face skibidi man face.
ชัด